สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูโอมในวันจันทร์ที่ 21 นะคะ หน่วยการเรียนรู้วันนี้คือ อวัยวะและการดูแลรักษาค่ะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องตา อายตา พูดตามครูโอสิคะลูก อายตา ค่ะ อายตานะ เดี๋ยวก่อนเราจะไปรู้เรื่องตา เดี๋ยวครูโอมีเพลงมาให้เด็กช่วยกันร้องตามครูโอหนึ่งเพลงนะคะ มือพร้อมไหมคะ ไหนหัวคะ จับหัว คาง หู หัวไหล่ จับไวๆ จับจมูก ปาก ตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ อีกครั้งนะคะ จับหัว จับหัวลูก จับหู จำได้ไหมคะ เอาใหม่ ลองหนึ่ง เอาใหม่ เอาใหม่ จับหัว คาง หู หัวไหล่ จับไวๆ จับจมูก ปาก ตา จับแขน จับขา แล้วมาจับสะดือ จับหัว คาง หู หัวไหล่ จับไวๆ จับจมูก ปาก ตา จับแขน จับขา แล้วมาจับสะดือ เด็กๆลองหัดร้องดูนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ขออีกหนึ่งรอบนะคะ จับหัว จับหัว คาง หู หัวไหล่ จับไวๆ จับจมูก ปาก ตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ ได้ไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนเรื่องตากันนะคะ ว่าตามีหน้าที่สำคัญอย่างไร มาดูนะคะ ตาเป็นอวัยวะที่สำคัญ เราใช้สำหรับการมองเห็น เราจึงต้องดูแลรักษาดวงตาของเราให้มีสุขภาพดี และเวลามองเห็นอย่างชัดเจน เราไปดูนะคะ ต้องทำยังไงบ้าง เดี๋ยวครูโอมีกลอนให้ฟังก่อนนะคะเด็กๆ หนูนั่งมองดู หมูหมากาไก่ มองใกล้มองไกล มองไปรอบข้าง มองซ้ายมองขวา มองหน้ามองหลัง หนูเห็นทุกอย่างด้วยสองตาเอ่ย ค่ะ เดี๋ยวครูโอมี7พฤติกรรมที่ทำให้ดวงตาของเราอาจระคายเคือง และตาของเราอาจเจ็บได้นะคะ จากการทำอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ดูได้นะคะ อันนี้สำคัญมากเลย ข้อที่1สูบบุหรี่ สูบบุหรี่ทำให้ตา ทำไมคะ เพราะจะเสี่ยงต่อโรคต้อกระจก ประสาท จอตาเสื่อมนะคะ เบาหวานขึ้นตา ม่านตาก็อาจจะอักเสบได้ถ้าเรายังสูบบุหรี่อยู่นะคะ ข้อ2 ดื่มน้ำบ่อยๆ ดื่มน้ำน้อยไป มันจะทำให้เราทำไมคะ การผลิตน้ำตาของเราค่ะ มันจะน้อยลงนะคะ ต้องกินดื่มน้ำเยอะๆ ถ้าใครดื่มน้ำน้อยไป เด็กๆต้องดื่มน้ำให้มากขึ้นนะคะ ต่อไปข้อ3 เราต้องไปตรวจสุขภาพตากับคุณหมอด้วยนะคะ บางคนเอ๊ะทำไมตาเราเคืองๆ แต่ก็ไม่เคยไปหาคุณหมอเลย ลองไปให้คุณหมอเช็คดูนะคะ ว่าตาเราผิดปกติหรือเปล่า ต่อไปข้อ4ค่ะ พักผ่อนให้เพียงพอ ใครที่ชอบนอนดึกเล่นโทรศัพท์อยู่นะคะ อย่านอนดึกเกินไปนะคะ เพราะจะก่อให้เกิดริ้วรอยรอบดวงตา ใต้ตาตรงนี้นะคะ ก็จะหมองคล้ำเป็นหมีแพนด้า เพราะว่าเรานอนดึกนะคะ ต่อไปข้อ5นะคะ เราไม่ได้รับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์ ทำให้ดวงตาของเราขาดวิตามินนะคะลูก ต้องทานอาหารให้ครบ5หมู่นะคะ ต่อไปข้อ6 เวลาเราเจอแสงแดดร้อนๆ เราไม่เคยใส่แว่นตาเลย แถมเรายังแอบไปมองขึ้นไปบนฟ้า โอ้โห แสงว่าสว่างจังเลย แต่วิธีนั้นคือวิธีที่ผิดนะคะ เพราะการที่เราได้รับแสงสว่างมากเกินไปก็ทำให้ตาเรา เจ็บได้นะคะ ต่อไปเวลาเด็กๆเจอฝุ่น อันนี้สำคัญเลย เด็กๆก็ชอบเอามือโอ๊ยฝุ่นเข้าตาขยี้ขยี้แรงๆ เด็กรู้ไหมคะ มันจะทำให้เส้นเลือดฝอยในดวงตานะคะ รอบดวงตานะคะ อักเสบได้นะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีที่ทำให้ตาเรามีสุข ภาพดีนะคะ ดูแลสุขภาพดวงตาแบบง่ายๆนะคะ ข้อ1เลย อะไรคะลูก นอนหลับให้เพียงพอ ข้อ2 กินอาหารที่มีประโยชน์ ข้อ3 เวลาเจอแสงแดดเยอะๆ ต้องใส่แว่นตานะคะ กันแดดนะคะ ป้องกันแสงค่ะ ต่อไป หลีกเลี่ยงจาก อุบัติเหตุที่อาจจะเกิดกับดวงตา เช่น โทรศัพท์ค่ะ เด็กๆ เวลาดูมากๆนะคะ ม่านตาเราอักเสบได้นะคะ ต่อไปเวลาเราดูโทรศัพท์นานๆ เราก็จะต้องรู้จักหลับตาค่ะ หลับตาทำไมคะ หลับตาเป็นการพักผ่อนสายตาอย่างหนึ่ง อย่างน้อยสัก 5 นาทีหลับแป๊บหนึ่ง แล้วค่อยๆลืมตามาใหม่ เด็กๆจะรู้สึกว่าดวงตาของเรามันจะสว่างขึ้น รู้สึกว่าเบาขึ้น เด็กๆลองทำดูนะคะ เวลาเด็กๆเล่นหน้าจอมือถือนานๆ ข้อสุดท้ายอย่าลืมนะคะ ที่ครูโอเตือนว่า ถ้าเรารู้สึกตาเรามันเคือง หรือว่าเจ็บตา หรือมีตาแดง ต้องรีบไปหาคุณหมอนะคะ อ่ะทีนี้เรื่องนี้สำคัญครูโอขอเน้นข้อเด็กๆเล่นโทรศัพท์มือถือใช่ไหมคะในช่วงปิดเทอมแบบนี้ในสถานการณ์โควิดไม่สามารถมาโรงเรียนได้เด็กๆก็จะอยู่กับจอโทรศัพท์ เพราะฉะนั้นจะทำให้ตาของเด็กๆอักเสบได้เด็กๆดูรูปตามครูโอนะคะในรูปเห็นไหมคะมีน้องกำลังเล่นโทรศัพท์ เด็กๆเคยฟังข่าวไหมคะข่าวที่มีน้องเล่นโทรศัพท์เป็นเวลานานๆม่านตาของน้องทำงานหนักก็เลยตาอักเสบจนสุดท้ายหนักขึ้นเรื่อยๆจนน้องต้องไปผ่าตัดตา อาการเริ่มต้นคือเคืองตา ตาแดง แดงมากๆขึ้นเส้นเลือดฝอยในตานะคะตามรูปเด็กๆเห็นไหมคะเส้นเลือดฝอยในตาจะแดงตาจะบวมนั่นคืออาการเตือนแล้วค่ะว่าเราอยู่กับโทรศัพท์นานเกินไปเพราะฉะนั้นเด็กๆดูได้ครูไม่ได้ห้ามแต่ต้องดูเป็นเวลาถ้าดูทั้งวันไม่ได้พักสายตาเลยอาจจะเป็นเหมือนในรูปที่ครูโอส่งมาให้นะคะเพราะฉะนั้นดูคลิปครูโอจบแล้วพักสายตาพักนึงเด็กๆก็ไปหากิจกรรมอื่นทำช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านก็ได้แต่อย่าอยู่กับโทรศัพท์ทั้งวันนะคะสงสารตาตัวเองนะเด็กๆอยากมีตาที่สวยและแข็งแรงอยู่กับเราไปจน แก่เลยอายุมากๆเลยโดยที่เราไม่ต้องใส่แว่นไหมคะ บางคนเด็กๆเคยเห็นไหมใส่แว่นตั้งแต่ตอนเป็นเด็กเลยจะวิ่งเล่นอะไรก็ไม่สะดวกเพราะว่าเดี๋ยวแว่นมันจะหล่นนั่นคือกลุ่มเด็กที่เล่นโทรศัพท์นานๆต้องใส่แว่นตาบางคนถึงกับตาบอดก็มีนะคะเพราะไม่รู้ว่าตาเป็นอะไรทำไมถึงเคืองรู้อีกทีหนึ่งม่านตาเสียไปแล้วโอถึงบอกว่าถ้ารู้สึกผิดปกติเจ็บตาปวดตาต้องรีบไปหาใครคะ คุณหมอนะคะ ต่อไปใบงานวันนี้นะลูกนะครูโอมีรูปเด็กสองคนดูรูปตามครูโอนะคะรูปเด็กสองคนนี้กำลังอ่านหนังสือเด็กๆดูสิเวลาเราอ่านหนังสือเราใช้อะไรอ่านหนังสือคะ เวลาเราต้องมองรูปภาพมองตัวหนังสือใช้อะไรคะ มีคนตอบถูกแล้วใช้ตาเด็กๆก็โยงเส้นมาที่รูปตานะคะแล้วก็ ทำไมคะอย่าลืมคุณพ่อคุณแม่เขียนชื่อจริงนามสกุลแล้วก็ชื่อเล่นชั้นเลขที่ให้ครูโอด้วยนะคะเดี๋ยวเวลามาส่งเดี๋ยวเกิดใบงานสลับกันเดี๋ยวครูโอไม่รู้นะเอ๊ะใครทำการบ้านส่งครูโอแล้วก็อย่าลืมอัดคลิปตอนทำการบ้านมาให้ครูโอด้วยนะคะแล้วก็ส่งใบงานครูโอด้วยต้องขอบคุณผู้ปกครองทุกคนมากนะคะที่ให้ความร่วมมือขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย